Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Morning Podcast นะฮะ โดยโค้ชจิ๊บซึ่งวันนี้เนี่ย ก็เป็นเหมือนดังทุกวันนะครับ ผมจะมา Say Hello นะครับ มาเริ่มต้นวันใหม่ กับทุกท่านที่ได้คลิกเข้ามา ใน Morning Podcast ของผมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง ที่ มันต้องทำ ในทุกๆเช้านะครับ หลายท่านก็ รู้สึกว่าเมื่อลืมตาขึ้นมาปุ๊บ เราก็คว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่น มาเช็คดูข่าวคราวใน Facebook ใน Instagram อะไรต่างๆนานาที่ทุกท่านทำเป็นรูทีน แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่า ในหลายๆคนที่เป็น speaker ระดับโลก ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็น แนวหน้าของอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ทั้งโลกเนี่ยเขา บอกไว้ว่า ในตอนเช้ามันสำคัญที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มวันใหม่ แปลว่า routine หรือกิจวัตรในตอนเช้าเนี่ย มีความจำเป็นมาก ที่เราจะต้องมาเซตกัน มาจัดการ ให้มันเป็นในอย่างที่เราต้องการ การจัดการในตอนเช้านั้น มันมีเทคนิคอยู่ข้อเดียวเลยครับทุกท่าน ซึ่งเทคนิคนี้ ผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับ ให้ทุกท่านนำไปใช้ เพื่อการเริ่มต้นวันใหม่ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และทุกท่านก็สามารถนำเทคนิคนี้เนี่ย ไปใช้ได้ทุกวันครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกกับตัวเอง และให้ทุกท่านคอยดูนะ เวลาที่เราทำอะครับ เราจะต้องดูผลลัพธ์ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตของเราเนาะ ผลลัพธ์มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น มัน work หรือไม่ work ถูกต้องไหมครับ เอาล่ะ สิ่งที่ทุกท่านต้องทำ ในตอนตื่นเช้านะครับ คือการตั้งจิตใจของเราว่า วันนี้ เราต้องการจะให้เกิดอะไรขึ้น ในวันนี้ คำว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น มันไม่ใช่หมายความ ถึงสิ่งที่เราจะต้องทำเหมือนกับ to do list มีอะไรเนาะ ทำอันดับ1อันดับ2อันดับ3แบบนี้ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึง อารมณ์ที่คุณต้องการจะให้มันเกิดขึ้นต่างหาก ความรู้สึกที่คุณต้องการจะให้มันเกิดขึ้นต่างหาก ความรู้สึกในวันนี้ที่เราต้องการจะได้ อารมณ์วันนี้ที่เราต้องการจะได้ มันจะเป็น ปัจจัยหลักในการสร้างผลลัพธ์ แบบที่เราต้องการ ผมมักจะ เซตกับตัวเองครับ ในแต่ละวัน ในเรื่องของการตั้งจิตแต่เช้า อย่างวันนี้ ผมจะตั้งให้กับตัวเองว่า ผม จะต้องมีพลัง ไม่ว่ามันจะเกิดช่วงเวลาอะไรก็ตามครับยกตัวอย่างเช่น ความง่วงเข้ามาความขี้เกียจเข้ามาหรือการเอ้อระเหยที่ทำให้เรานั่งเล่นโทรศัพท์ หรือการที่เรานั่งดูนู่นดูนี่โดยที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราต้องการจะให้เกิดในวันนี้ เพราะเมื่อท่านตั้งแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ในตัวตนของท่านนั่นก็คือ เราจะรู้ตัวทันทีครับว่า สิ่งที่มันไม่ใช่แบบที่เราต้องการ เราจะเห็นมันชัด สิ่งที่เราไม่ต้องการจะเกิด หรืออารมณ์และความรู้สึกที่เราไม่ต้องการ เราจะสามารถหยิบมันออกไปหยุดยั้งได้ทันหรือแม้กระทั่งเห็น ตอนที่เราเป็นนิดเดียวแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนกลับมาอยู่ในอารมณ์และความรู้สึกเดิมของเราได้ และสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ หลายๆท่าน น่าจะเคยได้ยินได้ฟัง speaker นะครับผู้ที่ให้แรงบันดาลใจ หรือผู้รู้ ในระดับโลกหรือแม้กระทั่งระดับประเทศไทยเราเนี่ยพูดกันเสมอนะครับ บางคนเนี่ยเขาใช้เวลาตอนเช้าๆเพื่อนั่งสมาธิเพื่อการรู้ตัว บางคนก็ใช้วิธีการตั้งเหมือนที่ผม ตัดสินใจจะทำกับตัวเองแบบนี้แท้จริงแล้วก็เพื่อให้เรารู้ตัวทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นให้ตั้งเลยนะฮะวันนี้ว่า คุณจะเป็นคนที่มีความรู้สึก positive เป็นคนที่มีอารมณ์ด้านบวก หรือเป็นคนที่มีพลัง เป็นคนที่มี สิ่งที่ อยู่เหนือกว่าทุกคนคือการที่คุณเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะหยุด ในเวลาที่เราตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้ว ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า unstoppable ครับ คือไม่ว่าอะไรจะมาเป็นอุปสรรคมาเหนี่ยวรั้ง คุณก็ไม่ต้องการจะหยุดและไม่สามารถหยุดคุณได้ด้วย สิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมมักจะชอบเอามาตั้งตอนที่ผมเข้ายิม ออกกำลังกายครับ ซึ่ง มันทำให้ผมรู้ตัวทันทีว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังผมเริ่มห้อย หรือผมเริ่มขี้เกียจ หรือผมเริ่มคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะดู คำนี้มันก็โผล่ขึ้นมาในหัวครับ แล้วก็บอกผมว่า no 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 ให้กลับไปในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ เพราะวันนี้เราตั้งมั่นมา ก็เลยอยากจะบอกให้ทุกคนนะฮะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามผมฟังผมเนี่ย ทุกคนต้องการจะเปลี่ยนชีวิตหมดแหละครับ แต่คำถามคือ เรามีเป้าหมายในการเปลี่ยนหรือยัง หรือ เรารู้หรือยังว่าเราจะต้องเปลี่ยนอย่างไร สำคัญที่สุดครับ คือกระบวนการในการเปลี่ยนในแต่ละวัน มันจะต้องทำอย่างไรบ้าง สิ่งที่ผมบอกให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าไปคาดหวังครับ กับการที่เราจะต้องทำอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่ ยาก หรือผลลัพธ์ที่มันต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ต้องไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่ครับ คุณเริ่มจากเรื่องเล็กๆให้ได้ซะก่อน ยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งมั่นให้ได้ ยิ่งคุณตั้งได้ลึก กับจิตใจของคุณมากเท่าไหร่ ว่าวันนี้คุณจะเป็นคนแบบไหน ผลลัพธ์ในการที่เราจะคุมตัวเองและรู้ตัวในการอยู่ในจุดที่เราอยู่ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เชื่อลองดูนะครับ ผมอยากจะ ให้แนวทาง หรือว่าให้ตัวอย่างกับทุกท่าน ลองพูดกับตัวเองครับว่า วันนี้ เราจะมีพลัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม เราจะมีพลัง เราจะเดินอย่างไม่หยุด ไม่ว่าจะมีความคิด ไม่ว่าจะมีอุปสรรค ไม่ว่าจะมีอารมณ์แบบไหนที่มันเหนี่ยวรั้งเราให้ช้าลง เราจะไม่หยุด เพราะว่าเราคือคน unstoppable เราจะนำพาชีวิตของเราให้ผ่านในวันนี้อย่างมีพลัง จัดการทุกสิ่งที่เราต้องจัดการอย่างมีพลัง และจะจัดการมันอย่างที่เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวของเรา ก่อนที่เราจะนอน ตั้งแบบนี้ครับ หรือใครอยากจะเปลี่ยนไอเดียของตัวเอง อาจจะเป็นวันที่สดใส วันที่มีพลังบวก วันที่จะมีรอยยิ้ม วันที่เราจะไม่ทุกข์ระทม วันที่เราจะไม่เศร้าหมอง แต่ผมขอแชร์ทิปส์นิดหนึ่งนะครับว่า อย่าตั้งด้วยคำพูดหรือความรู้สึกด้านลบเด็ดขาดครับ ให้มองแต่ด้านบวกอย่างเดียว ให้หันหัวเรือ หันเข็มทิศของคุณไปทางทิศนั้น แล้วมุ่ง เดิน อย่าหยุดครับ สู่แสงสว่างที่เราตั้ง ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ ไม่ว่าจะมีใครมาดึงคุณ ไม่ว่าใครจะมาขวางคุณ ไม่ว่าความคิดของคุณจะเป็นแบบไหน หรือไม่ว่าอารมณ์ของคุณ มันจะเป็นอุปสรรคในการหยุดสิ่งนี้ ในการที่คุณตั้งมั่นได้มากแค่ไหน ก็ขอให้นึกถึงการตั้ง ไว้ให้ดีว่า เราจะไม่หยุด และนี่ก็เป็น Morning Podcast นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับสำหรับใครบางคนที่ บ้านฝนตก เหมือนกันครับ ไม่ว่าฝนจะตกแค่ไหน เราจะไม่หยุด และเราจะมีชีวิตอย่างมีพลังในวันนี้ และพบกันในพอดแคสต์ครั้งต่อไป ขอบคุณครับ